ครับในโหราศาสตร์นะครับมันก็จะมีหลายแขนงนะครับแล้วก็มีหลายตำราครับโหราศาสตร์ไทยก็ยังแบ่งเป็นหลายสายนะครับแต่ละสายเนี่ยท่านก็จะมีเทคนิคนะครับหรือว่าให้ความสำคัญเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะดูจากตัวลัคนาเวลาเกิดนะครับแต่ที่จริงโหราศาสตร์ไทยเนี่ยครับ อย่างน้อยเนี่ยมันจะมี3นะครับอย่างน้อยที่เป็นพื้นฐานเลย3จุด3ตำแหน่งที่จะต้องดู ก็คือว่าลัคนานะครับอย่างสมมติว่านะครับลัคนาอยู่ราศีธนูแต่ว่าดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนนะครับเจ้าเรือนราศีธนูเขาเกิดไม่ได้อยู่ในราศีธนูก็ไปอยู่ไหนไม่อาจจะไปอยู่ราศีเมษเนี่ยสมมตินะอยู่ราศีเมษอันนี้ก็เท่ากับว่าตนุลัคน์อยู่ที่ราศีเมษนะครับฉะนั้นเวลาตั้งเนี่ยมันดูได้2จุดแล้วสมมติว่าถามว่าขายบ้านได้ไหมเราประมาณนี้นะถ้าเราดูตั้งไว้ที่ตัวลัคนามันอาจจะไม่ได้บอกเรื่องนั้นนะครับเราก็ต้องไปดูอีกจุดหนึ่งเป็นตนุลัคน์ครับ แล้วก็ถ้าเกิด มันไม่ได้บอกตรงเรื่องตรงราวที่เราจะรู้แล้วจะไปตั้งไว้ที่เขาเรียกตนุเศษครับตนุเศษในผังดวงเนี่ยเขาจะขีดเป็นกากบาทฉะนั้นในเรื่องของการดูดวงนะครับเราดูได้หลายจุดนะครับมีหลายลัคนานักโหราศาสตร์รุ่นใหม่ๆที่เรียนเนี่ยไม่ได้สิมันต้องดูที่จุดใดจุดหนึ่งครับส่วนใหญ่นะก็จะดูที่ตัวลัคนาใช่ไหมครับแต่ว่าก็มีบางสายที่มีชื่อเสียงครับประสบการณ์ของท่านคิดว่าต้องเอาไว้ที่ตนุลัคน์ครับที่ดาวที่เจ้าของลัคนาไปอยู่ครับ ในสายนั้นก็จะสอนอย่างไรครับดูจุดเดียวเหมือนกันครับ แต่ที่จริงก็คือเนี่ยครับมันต้อง ถ้าเกิดเรายังหาอะไรไม่พบในสิ่งที่ต้องการทราบนะเราก็ต้องพยายามหาอะไรละจุดครับ ก็อย่างที่ผมยกตัวอย่างเมื่อวานนี้ครับผมมีคนเข้ามาดูดวงกับผมทำธุรกิจเรื่องเกี่ยวข้องกับการเช่าคอนโดหลายที่เลยนะครับพอตั้งดูปุ๊บผมก็บอกว่ามีปัญหานะคอนโดนะครับเขาก็บอกใช่เลยครับ แต่เอาเป็นว่ามันมีสองที่ที่เป็นอย่างนั้นแล้วเขารู้สึกกังวล พอเห็นดวงขึ้นมาแล้วมันขึ้นตำแหน่งนั้น เขามีบ้านหลายที่แต่ส่วนใหญ่ดีนะ ไอ้ส่วนที่เสียนี่แค่2ที่เองเราก็ต้องบอกว่าถ้างั้นก็ต้องเจาะจงครับ เนี่ย เราก็ต้องวางในหลายลัคนาเนี่ยครับลองไปดูลัคนาหนึ่งเนี่ยมันบอกว่าคอนโดเนี่ยที่ให้เช่าเนี่ยครับ อยู่ไกลโอเคอันนี้อยู่ไกลใช่ไหมแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับติดกับสวนสาธารณะนะฮะแล้วก็ติดกับบึงใหญ่ๆครับ แล้วก็มีฝรั่งชาวต่างชาติที่เป็นตะวันตกนะครับ เช่าอยู่ โอเคหลังนี้ไหม ใช่ใช่ใช่ครับเขาก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นหลังนี้ครับ เขาจะบอกเลิกสัญญาไหมคือสัญญาปีต่อปีนะครับแต่ตอนนี้อยู่ได้6เดือนแล้วอยากให้เขาเช่าต่อเนี่ยตำแหน่งดาวมันก็จะบอกเหมือนกันเขาไอ้คนเช่าเนี่ยครับไม่ค่อยมีความแน่ใจเพราะเขากังวลเรื่องการเงิน ฉะนั้นก็อาจจะ ยังไม่ตัดสินใจครับนะแต่ว่าดวงก็จะบอกเลยว่าไอ้สิ่งที่เขากังวลเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอกครับเงินอาจจะมีการเลื่อนไม่ได้ครบกำหนดไม่ได้ตรงเวลาแต่ก็ได้ครบถ้วนครับ โดยรวมแล้วนะครับในจุดที่ผมจะบอกก็คือว่าดวงดาวเนี่ยมันบอกทุกเรื่องจริงๆครับ เพียงแต่ว่าบางทีเราหาจุดมันไม่ครบหาจุดไม่ตรงนั่นเอง